รู้หรือยังคะทำไมต้องใช้วิตามินซีผสมสด
เราจะมาทดสอบกันว่าวิตามินซีที่เราใช้เนี่ย antioxidant ได้จริงไหม โดยอุปกรณ์ของเราก็จะมี
อันนี้คือ
กล้วยค่ะ กล้วยก็คือเปรียบเสมือนผิวหน้าของเรา ตัวนี้ก็จะเป็นตัวไอโอดีน
เบตาดีนปะเนี่ย อ๋อเหมือนกัน
คือเปรียบเสมือนตัว oxidant สมมติว่าผิวเราโดนทำร้ายจากมลภาวะต่างๆ
ขอลอง
อันนี้ก็จะเป็นวิตามินซีผสมสดนะคะ L-ascorbic acid
อุ้ย
ลองบนผิวมนุษย์จริง
หายเลยอะ
ก็คือเท่ากับว่าวิตามินซีของเราตัวนี้สามารถ antioxidant ได้จริง
กล้วยดิบนะคะ โดนอากาศก็จะดำๆหน่อยนะเหมือนหน้าเราที่โดนแดด
เหมือนหน้าเราเนี่ยแหละค่ะสองอันเนี้ยใส่ตัวเบตาดีนเข้าไป แล้วก็อันเนี้ยจะใส่จะหยดวิตามินซี
นี่นะคะ วิตามินซีสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เป็นวิตามินซีผสมสด ใช่
ตัวขายดีเลย
เดี๋ยวเราจะปล่อยให้เขาโดนลมโดนอากาศ โดยที่เราไม่แตะต้องเลย ถ้าเกิดว่าผิวเรามีการทาวิตามินซีอย่างสม่ำเสมอนะคะ ก็จะเป็นตัวช่วยในการป้องกันตัวพวก oxidant ต่างๆ ได้เป็นอย่างดี
สรุปกล้วยดำๆเมื่อกี้ก็คือกระจ่างหมดเลย
ขาวมาก
รู้หรือยังคะทำไมต้องใช้วิตามินซีผสมสด พอแล้ว อะไร
กินไหม?